ครับ หลังจากที่เฮาเอ่อ ล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็แช่น้ำไว้ประมาณหนึ่งคืนนะครับแล้วเฮาก็ นำมายัดใส่ขวดไว้นะครับปิดฝาไว้อย่างนี้นะครับ ประมาณ เกินหนึ่งอาทิตย์ครับที่ผมเฮ็ดนะครับเกินหนึ่งอาทิตย์ เราก็มาเบิ่งกันครับว่ามันสิมีการ ปฏิกิริยา นะครับของรากมันสิ เดินหรือยังครับมันสิแท่งออกจากเปลือกหรือยังนะครับเพราะว่าผมก็ เพาะครั้งแรกนะครับ เราก็มาเบิ่ง เนี่ยครับ เดี๋ยวบ่ชัด เนี่ยมันก็เริ่ม เริ่มแตกแล้วครับ อ่านี่ครับตรงนิ้วหัวแม่มือผม มันก็เริ่มแท่ง เริ่มปีออกแล้วครับ หากเริ่มที่ดันออกนะครับ ตัวนี้ก็บอบอท่าน ในปีครับ ตัวนี้ออกชี้ชัดในจักน้อยนะครับ ก็เริ่มปีออกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะหาตัวที่มัน โผล่ออกมาจะชัดนะครับอ่าย่างตัวนี้ ก็โผล่ออกมาแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ อาทิตย์กว่าๆนะครับที่เฮา อ่าเอาใส่ในขวดนี่ครับบ่ต้องใส่น้ำครับแช่น้ำไปคืนนึงนะครับเม็ดลิ้นจี่นี่แช่น้ำไปคืนนึง หลังจากนั้นหลังจากคืนนึงแล้วเราก็เอามาใส่ขวดเลยครับ ขวดเปล่าๆนะครับแล้วก็ มีฝาขวดปิดไว้นะครับบ่ต้องใส่น้ำบ่ต้องใส่หยังนะครับ ปิดไว้แล้วก็ทิ่มไว้นอนไว้จั่งใดก็ได้ครับอ่าบ่ต้อง บ่ต้องเอาไปไว้กลางแดดนะครับเอาไว้ในที่ร่มเฮานี่แหละ อ่า ผมเอาไว้ในที่ร่มนะครับ ประมาณอาทิตย์กว่าๆครับมันก็สิออกได้ส่ำนี้ครับ ออกได้ส่ำนี้แต่เทคนิคเพิ่นผู้อื่นผมเบิ่ง มากอะเพิ่นก็สิใส่ผ้าห่อแน่นะครับ ผ้าห่อแล้วก็ปิดไว้ในตลับนะครับใส่กระดาษทิชชู่ห่อแน่นะครับแต่ผมนี่เอาแบบขี้คร้านขี้คร้านนะครับสไตล์ผมแบงค์สไตล์นะครับ ก็ แช่ไว้หนึ่งมือแล้วก็ถิ่มใส่ขวดเลยครับ อ่านี่ครับ แช่น้ำหนึ่งคืนนะครับถิ่มใส่ขวดเลย ถิ่มไว้ จนลืมครับอาทิตย์กว่าๆเนาะคนเฮาเนาะ นี่ครับมันก็เริ่มแตก แตกออกนะครับ หลังจากนี้ผมก็สิเอามันใส่ไว้คือเก่านะครับ จนกว่าว่าหากมันนี่สิโผล่ออกมาจาก อ่า เกือบเกือบเส้นบุละ ผม สิเอาให้มันประมาณนี้นะครับอ่าหากมันออกประมาณนี้ ครับหรือให้ยาวกว่านี้อีกจักน้อยเริ่มแทงออกครับ
ก็เริ่มเริ่มนะครับ
เริ่มแทงออกหลายต้นแล้วล่ะ ครับเกือบทุกเม็ดนะครับ อ่า ครับก็ครั้งแรกนะครับที่เฮ็ดก็ ครับอ่านั่นครับเฮาก็บ่จำเป็นต้องไปซื้อ ลิ้นจี่ที่มันแพงนะครับ เลือกซื้อลิ้นจี่ที่ มันพอกินได้ราคาถูกแน่ตามทุนเฮาครับ บ่แพง บ่เน่าบ่เสียรสชาติดีเฮาก็เอามากินได้ครับหรือเฮาสิขอหน่วยเน่าหน่วยเสียมันก็ได้เฮาก็เอามาเบิ่งถ้าเม็ดมันยัง บ่เสียบ่นั่นเฮาก็เอามาเฮ็ดได้ครับเนี่ย หนึ่งต้นนะครับ หนึ่งเม็ดหนึ่งเมล็ดต่อหนึ่งต้นนะครับ ผมซื้อนี่หนึ่งกิโลนะครับ หนึ่งกิโลโลละสี่สิบบาท เอาเม็ดมันมาเพาะ นะครับ ก็รอติดตาม ตอน ต่อไปนะครับว่ามันสิ งอกหน่อยหลายส่ำใดนะครับ อ่า นี่ครับ ว่ามันสิงอกหน่อยหลายส่ำใดก็ สำหรับคนที่บ่ค่อยมีเวลานะครับ ก็เฮ็ดสไตล์ผมนี่แหละครับเฮ็ดแล้วก็ทิ่มไว้โลด แต่ผมคาดว่ามันน่าสิประมาณจัก สองอาทิตย์ นะครับสองอาทิตย์ สองอาทิตย์มันน่าสิป่งออกมาเห็นหากแก้วมันแบบเต็มๆนะครับ อ่า เห็นหากแก้วมันแบบเต็มๆเขาว่าใช้เวลาโดนอยู่เด้ครับเพาะนี่ กว่าสิได้เห็นใบมัน ครับ เดี๋ยวผมก็สิค่อยๆอัปเดตให้ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ในตอนต่อไปว่า มันสิใช้ระยะเวลาอีกหลายปานใดนะครับจนกว่าสิงอกราก ออกมาได้ยาวนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ผมหน่อยด้วยครับผม